คนโง่ไม่แบ่งปันใครเพราะกลัวจนแย่ก็เพราะกลัวจนคนฉลาดเขาจึงแบ่งปัน มาต่อกันนะครับนะคราวที่แล้วบอกแล้วเนาะว่า คนเราทุกคนมีความอยากเนาะและการที่จะครองใจคนได้เนี่ยต้องเข้าใจความอยากหรือความต้องการของคนก่อนเนาะถ้าในทางธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเข้าใจ need กับ want ก่อนนะความอยากความต้องการนะครับ ต่อเลยเนาะวิธีให้เพื่อครองใจนะครับทานในสังคหวัตถุแปลว่าการให้ปันคือแบ่งปันให้ไม่ใช่ให้เฉยๆการแบ่งให้หรือการปันให้เรียกว่าให้ปันนะเราไม่ได้ใช้คำนี้เนาะให้ปันเนี่ยเนาะ ให้ก็ให้เลยปันก็คือใช้ในความหมายของแบ่งปันใช่ไหม การให้อย่างนี้เป็นเครื่องแสดงน้ำใจอบอ้อมอารีเท่านั้นไม่ใช่จะให้จนเราหมดเนื้อหมดตัวหรือให้จนเขาร่ำเขารวยไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้ที่บ้านเราแกงไก่หม้อหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาชามใบย่อมๆสักใบหนึ่งมาตักแกงแบ่งให้บ้านใกล้เรือนเคียงสักสองทัพพีเท่านั้นเองอย่างนี้เรียกว่าให้ปัน ก็คือแบ่งให้เนาะไม่ใช่ว่ายกไปให้เขาทั้งหม้อนะให้เขาหมดแล้วเราจะกินอะไร ที่บ้านเรามีน้ำอยู่สิบตุ่มเวลามีแขกมาที่บ้านเราเอาแก้วตักมาให้แขกดื่มสักแก้วหนึ่งนี่ก็คือการให้ปัน ในกระเป๋ามีบุหรี่อยู่สิบมวนควักให้เพื่อนสูบสักมวนหนึ่งนี่ก็คือการให้ปัน เท่านี้ท่านผู้ฟังก็คงจะเข้าใจวิธีการให้ปันตามนัยยะแห่งสังคหวัตถุแล้วและก็คงรู้สึกว่าทานก็ไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจอะไรนักไม่ถึงกับจะต้องคอยให้ถูกหวยเบอร์เสียก่อนจึงคิดจะทำเรามีไม้จิ้มฟันอยู่สองอันแบ่งให้เพื่อนจิ้มสักอันก็เป็นการให้ปันเหมือนกัน หัวข้อย่อยนะครับผลของการให้ปันนะ แต่ปัญหาเรื่องการให้ถ้าจะว่าข้างยากก็มีความยากอยู่ในตัว ยากกว่าการรับเพราะตามธรรมดาจิตใจของคนเราเมื่อหาอะไรมาได้ไว้เป็นของตัวแล้วก็หวงความหวงนั้นเป็นศัตรูกับการให้ หวง วี เอส ให้ เมื่อลงได้หวงแล้วก็ไม่อยากจะให้ของที่หวงไว้นั้นความจริงก็หวงไว้สำหรับตัวเองคือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนที่ไม่สมัครใจให้ก็เพราะรู้ว่าการให้นั้นเป็นการทำลายประโยชน์ของตนมีแต่ไปพอกพูนให้คนอื่นคิดเสียอย่างนี้แล้วก็เลยไม่อยากให้เก็บไว้กินคนเดียวดีกว่าแต่ถ้าคิดตามเหตุผลแล้วที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ศาสนิกชนบำเพ็ญทานคือให้แบ่งปันของของตนแก่คนอื่นก็เพื่อประโยชน์แก่ผู้ให้นั่นเอง คือเป็นการช่วยตัวคนให้นั่นแหละนี่เป็นความมุ่งหมายตามพระพุทธประสงค์พิจารณาถึงผลแห่งการให้ตามความมุ่งหมายของสังคหวัตถุคือการให้ปันผู้ให้ได้ผลถึงสองชั้นได้ผลชนิดที่ว่ากำไรงามเสียด้วยยากที่จะไปลงทุนลงแรงทำอย่างอื่นให้ได้เปอร์เซ็นต์ผลกำไรเท่ากับการให้ปันได้ผลสองชั้นนั้นคือ หนึ่ง ได้ความรักจากผู้รับ สอง ได้อามิสตอบแทน อามิสก็คือได้ของบางอย่างตอบแทนนะครับ ผลประการแรกที่ว่าได้ความรักจากผู้รับนั้นหมายความว่าทำให้ผู้รับเกิดความรักขึ้นในตัวผู้ให้แต่ข้อที่แน่นอนที่สุดทันทีที่ให้ผู้ให้ย่อมได้รับสิ่งตอบแทนจากผู้รับคือได้รับความรัก เพราะทุกคนกำลังป่วยด้วยโรคอยากอยู่แล้วและมีความรักพร้อมที่จะจ่ายให้ทุกคนที่ทำให้เขาหายอยากของที่ให้กันด้วยอัธยาศัยไมตรีมันเป็นของแปลกคือของอย่างนั้นมันเป็นของเคลือบด้วยน้ำใจจึงเกิดเป็นของมีฤทธิ์ ต่างจากของที่ซื้อมาด้วยเงินทองอย่างเราซื้ออาหารรับประทานจะเป็นของอร่อยอย่างไรก็ตามเมื่อรับประทานเสร็จแล้วชำระเงินให้คนขายตามราคาแล้วก็เดินออกจากร้านไปไปแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงคนขายเฉยๆเสียก็ได้เพราะของที่ได้มาด้วยการแลกเปลี่ยนอย่างนี้เป็นของไม่มีฤทธิ์ แต่ถ้ามีใครเขาใจดีให้แกงมาเปล่าๆชามเดียวเท่านั้นเราจะรู้สึกว่าค่าของมันไม่ใช่เท่ากับแกงหนึ่งชามเสียแล้วเวลารับประทานเราจะรู้สึกว่ามันมีรสอะไรอย่างหนึ่งแฝงเข้าไปในปากพร้อมๆกับรสแกงคือเรากินน้ำใจของผู้ให้เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดมีฤทธิ์ทำให้เราคิดถึงคนให้และรู้สึกรักคนให้ขึ้นมายิ่งถ้าผู้ให้มีอะไรๆกันอยู่ด้วยรสน้ำใจก็ยิ่งแรงกว่ารสแกงอีกหลายเท่าแปลกไหมท่านเคยถูกของมีฤทธิ์มาบ้างแล้วทุกคนมิใช่หรือผ้าเช็ดหน้าอย่างดีๆซื้อมาเองจากพาหุรัตตั้งโหลหนึ่งฤทธิ์ของมันสู้ผ้าเช็ดหน้าผืนน้อยๆผืนเดียวที่มีใครเขาให้เปล่าๆไม่ได้ยิ่งถ้ามีอะไรๆปักไว้ที่มุมสักนิดหน่อยก็ยิ่งมีฤทธิ์แรงขึ้นไปอีกควักขึ้นมาทีไรใจมันวูบวาบชอบกลใช่หรือไม่ตายจีบกันด้วยผ้าเช็ดหน้านะอันนี้สมัยก่อนสุดๆเลยเนาะดอกกุหลาบตั้งกำมือหนึ่งซื้อมาเองจากบางลำพูสุดจะงามแสนจะหอมแต่ก็สู้ดอกกุหลาบดอกเล็กๆดอกเดียวที่ใครคนหนึ่งฝากมาให้ไม่ได้สีก็ดูสดกว่ากลิ่นก็ดูแรงกว่ากลีบก็ดูจะมีความหมายกว่ามันมีอำนาจอะไรดลใจให้เรารำพึงรำพันถึงคนให้นี่แหละฤทธิ์ของวัตถุที่ให้ด้วยไมตรีดลใจผู้รับให้นึกรักผู้ให้ดูกันใกล้ๆแค่การมาฟังปาฐกถานี้ก็ได้พอเรามาถึงเข้านั่งที่เจ้าหน้าที่ของยุวพุทธิกสมาคมก็ยกน้ำแข็งใส่ยาอุทัยมาให้เรา พอเขายื่นมาให้เราก็รู้สึกขอบใจและรักยุวพุทธิกสมาคมทันทีนี่เพียงน้ำแข็งใส่ยาอุทัยนะถ้าต่อไปเกิดแจกโอเลี้ยงสักคนละแก้วด้วยเรายิ่งจะรักมากกว่านี้โอ้โหน้ำยาอุทัยเนาะแค่อ่านนี่ก็ได้กลิ่นแล้วนะฮะ ทางมุมกลับเมื่อการให้เป็นยาเสน่ห์การตระหนี่หวงกินคนเดียวก็เป็นยาชัง ท่านที่ยังหนุ่มลองดูก็ได้ถ้าท่านไปคุยกับคู่รักซื้อขนมไปสักถุงหนึ่งเวลานั่งคุยปากก็บอกว่าผมรักคุณผมรักคุณแต่แล้วเปิดถุงขนมก้มหน้ากินมันคนเดียวไม่ต้องเรียกคู่รักกินด้วยกันเขาจะรักเรามากขึ้นหรือไม่ เมินเสียเถอะท่านเขียนไว้ว่าเมินเสียเถอะนะฮะนะ ผลประการที่สองที่ว่าได้อามิสตอบแทนนั้นอันนี้ก็เป็นความอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแม้ว่าผู้ให้จะได้กระทำไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่หวังอะไรตอบแทนก็จริงแต่วิถีทางของการสงเคราะห์ย่อมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการแบ่งปันของของเราให้แก่คนอื่นย่อมเป็นการลงทุนอยู่ในตัวแล้วสมมุติว่าเรามีมะพร้าวอยู่ผลหนึ่งถ้าเราสองคนผัวเมียพาขูดแกงกินเสียวันนี้เราก็ได้กินมะพร้าวอร่อยดีและอิ่มดีเหมือนกัน แต่เราได้กินมะพร้าวเพียงลูกเดียวทีนี้ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นวันนี้เราผัวเมียตกลงกันยอมอดไม่กินแล้วเอามะพร้าวลูกเดียวของเรานั้นลงฝังดินไว้รดน้ำใส่ปุ๋ยพอสมควรอยู่ๆไปเจ้ามะพร้าวลูกนั้นก็โตขึ้นโตขึ้นแล้วออกลูกมาให้เรากินเป็นจำนวนหลายสิบผลและเป็นเวลานานๆนับสิบปีมะพร้าวหลายสิบผลที่เราได้นั้นฉันใดการแบ่งปันของให้คนอื่นก็เหมือนกันฉันนั้นมันเป็นผลงอกเงยขึ้นมาได้หลายสิบเท่าโบราณท่านสอนว่าเมื่อหมูไปไก่ก็มาซึ่งก็หมายความว่าการให้ปันย่อมทำให้เกิดการตอบแทนว่ามาถึงตอนนี้ขอเล่านิทานสั้นๆฟังกันสักเรื่องดีกว่านิทานเรื่องเศรษฐีหาลูกสะใภ้ มีเรื่องเล่าว่าเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนมั่งมีมากแต่มีลูกชายอยู่คนเดียวกำลังเป็นหนุ่มและท่านเศรษฐีก็แก่เฒ่าลงทุกวันทุกวันจึงคิดอ่านอยากจะให้ลูกชายได้แต่งงานเสียทีจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาแต่การหาหญิงมาเป็นลูกสะใภ้นั้นท่านเศรษฐีตั้งใจว่าจะต้องหาหญิงที่ฉลาดในการครองเรือนมิฉะนั้นจะมาผลาญสมบัติเสียหมดเพราะฉะนั้นจึงตกลงหาลูกสะใภ้โดยมีการเลือกคุณสมบัติตามที่ต้องการวิธีการของท่านเศรษฐีแปลกอยู่หน่อยคือเปิดการสอบคัดเลือกชิงตำแหน่งลูกสะใภ้เศรษฐีขึ้นโดยต้องการบรรจุเพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นส่วนข้อสอบท่านเศรษฐีออกเองข้อสอบมีอยู่ข้อเดียวคือถามว่าเรามีปลาอยู่ตัวเดียวทำอย่างไรจึงจะกินได้ตลอดปีท่านผู้ฟังลองนึกตอบดูบ้างสิเผื่อใครเขานึกขลังจะสอบเอาลูกเขยลูกสะใภ้ขึ้นมาบ้างจะได้ลองสอบแข่งขันดู พอลูกชายเศรษฐีจำเอาข้อสอบได้แล้วก็ตระเวนไปเที่ยวถามผู้หญิงเห็นผู้หญิงคนใดท่าทางเป็นที่ต้องตาต้องใจก็เข้าไปถามดูว่าคุณคุณพ่อให้มาถามว่าถ้าเรามีปลาอยู่ตัวเดียวจะทำอย่างไรจึงจะกินไปได้ตลอดปีอ๋อง่ายนิดเดียวเราก็ทำปลาร้าไว้สิแม่คนหนึ่งตอบปรากฏว่าสอบตก อีกคนก็บอกว่าไม่ยากไม่ยากทำเค็มไว้สินะคนสวยอีกคนหนึ่งตอบก็สอบตกอีก ลูกชายเศรษฐีเที่ยวตระเวนไปจนเหนื่อยอ่อนตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอบอย่างไรถึงจะถูกที่สุดมีใครตอบว่าอย่างไรก็จำเอามาบอกคุณพ่อผลที่สุดก็สอบตกกันเป็นแถวทำปลาร้าปลาเจ้าปลาแห้งปลาเค็มไม่ถูกทั้งนั้นเพราะมันปลาตัวเดียวเท่านั้นต่อให้ทำเค็มเท่าไรเท่าไรมันก็หมดครั้นลูกชายเศรษฐีตระเวนไปถามไปก็ไปเจอหญิงแก้วเข้าคนหนึ่งหญิงแก้วคือผู้หญิงแบบว้าวนะ หญิงแก้วเข้าใจว่าคำว่าแก้วมันคือแบบปิ๊งปิ๊งว้าวว้าวเลยเนี่ยนะแกตอบว่าทำได้คือเอาปลาตัวนั้นมาตัดเป็นท่อนๆหลายๆท่อนและเอาท่อนหนึ่งไปให้บ้านป้าอีกท่อนหนึ่งไปให้บ้านน้าบ้านเพื่อนบ้านพี่แจกจ่ายแบ่งปันไป เราผัวเมียกินท่อนเดียวก็พอโดยวิธีนี้ปลาตัวนั้นจะช่วยเราได้ตลอดปีพ่อหนุ่มลูกเศรษฐีนำความไปบอกคุณพ่อท่านเศรษฐีได้ยินคำตอบก็ปรบมือหัวเราะก๊ากด้วยความดีใจตกลงแม่คนนี้สอบได้และได้ครองตำแหน่งลูกสะใภ้เศรษฐี จริงของเขาไหมท่านปลาท่อนเดียวที่มันถูกส่งแยกย้ายไปอยู่กับบ้านคนอื่นนั้นมันเป็นของมีฤทธิ์ใครกินมันเข้าไปแล้วมันจะคอยสะกิดหัวใจคนนั้นอยู่เป็นปีๆให้คิดถึงนายเก่าของมัน แล้วก็อยากจะให้อะไรแก่เขาเขาก็คือผู้ให้นะครับแล้วผลที่สุดก็เป็นอย่างนั้นจริงๆปลาท่อนเดียวเท่านั้นมันอาจกลับมาเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นผักหรือเป็นอะไรก็ได้ก็ได้ทั้งนั้นแปลกไหมท่านตรึกตรองดูให้ดีๆแล้วการให้การปันเป็นงานน่าทำจริงๆเป็นงานที่ได้ผลประหลาดๆของที่เราแบ่งปันให้เขาถ้าดูกันให้สุดต้นสุดปลายแล้วก็คือให้เรานั่นเองคล้ายๆกับเราให้น้ำให้ปุ๋ยแก่ต้นไม้ไปไปต้นไม้ก็ให้ดอกให้ผลแก่เราและผลที่ได้ก็งอกเงยขึ้นอีกเป็นทวีตรีคูณโอ้คำนี้ไม่เคยเห็นนะคำว่าทวีตรีคูณ เนี่ยท่านเขียนไว้จริงนะทวีตรีคูณเราเราจะเคยได้ยินสมัยนี้ก็คือทวีคูณใช่ไหมอันนี้คือทวีตรีคูณทวีก็สองตรีก็สามก็คือพูดง่ายแปลเป็นไทยคือได้ผลสองเท่าสามเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเหตุนี้แหละนักปราชญ์ท่านจึงกล่าวว่าคนโง่ไม่แบ่งปันใครเพราะกลัวจนแย่ก็เพราะกลัวจนคนฉลาดเขาจึงแบ่งปัน การแบ่งปันซึ่งเรียกว่าทานะหรือทานใช้ในการยึดเหนี่ยวน้ำใจผู้อื่นในบุคคลทุกชั้นทุกเพศทุกวัยสำหรับสามัญชนทั่วไปพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในสังคหวัตถุซึ่งข้าพเจ้ากำลังอธิบายอยู่นี้สำหรับบุคคลชั้นสูงคือชั้นเจ้านายเจ้าคนนายคนทรงแสดงไว้ในลำดับที่หนึ่งของทศพิธราชธรรมนิดหนึ่งนะครับทศพิธราชธรรมนะเป็นชื่อหัวข้อธรรมะนะก็คือทศแปลว่าสิบนะทศพิธราชธรรมเนี่ยก็คือราชาราชาแปลว่าผู้เป็นใหญ่ผู้ปกครองนะผู้ปกครองนะครับไม่ได้หมายถึงว่าถ้าพูดคำว่าทศพิธราชธรรมจะต้องหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเดียวเนาะเคยมีในสภานะครับมีสสฝ่ายหนึ่งบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยทศพิธราชธรรมนะแล้วก็มีคนนึงยกมือขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยสสคนที่พูดคำว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยนะจะต้องถอนคำพูดเพราะมันเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โอ้สสที่พูดคำนั้นเนี่ยนะครับที่พูดว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนมีทศพิธธรรมเนี่ยไม่ยอมเลยนะไม่ยอมจริงนะครับแต่นี่เป็นความเขาเรียกว่า lack of knowledge ก็คือความไม่มีความรู้ในในเรื่อง พุทธศาสนานะของสสที่ลุกขึ้นมาค้านและประเด็นคือไหมประธานสภาณเวลานั้นนะก็บอกให้ถอนด้วยนะซึ่งสสคนนี้ก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมจะถอนได้ยังไงมันเป็นชื่อหัวข้อธรรมนะก็ต้องสอนประธานต้องสอนสสคนนั้นว่ามึงอย่าเลอะเทอะนะจะมาถอนกันแค่คำว่าทศพิธธรรมแล้วมันสะดุ้งเนี่ยมันเกินไปนะจะมากล่าวหาว่าอีกคนนึงเนี่ย หมิ่นพระบรมเดชานุภาพเลยเนี่ยมันไม่ได้นะมันมันมัน lack of knowledge นะก็คือเอาวิชาเยอะไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นในนี้นะก็อ่านต่อแล้วกันเนาะสำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็คือเรื่องสังคหวัตถุนะที่ใช้อธิบายว่าเราต้องให้ทานนะครับสำหรับบุคคลชั้นสูงคือชั้นเจ้าคนนายคน นะพระองค์ทรงแสดงไว้ในลำดับที่หนึ่งของทศพิธราชธรรมซึ่งมีอยู่ด้วยกันสิบข้อสำหรับในวงบรรพชิตนะนักบวชนะครับได้ทรงแสดงไว้ในสารานิยธรรมคือวิธีปฏิบัติระหว่างสงฆ์ด้วยกันที่จะให้พระรูปอื่นระลึกถึงได้แก่ข้อที่ว่าแบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรมแก่เพื่อนภิกษุสามเณรไม่หวงไว้บริโภคเฉพาะผู้เดียวนะเมื่อรวมความแล้วก็ยึดหลักแบ่งปันของให้แก่คนอื่นเพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นการให้จึงเป็นพุทธวิธีครองใจคนอย่างสำคัญข้อหนึ่ง นอกจากการให้ของกินของใช้แล้วการให้อื่นๆเช่นให้ที่นั่งให้ทางเดินให้ความรู้ให้ยานพาหนะให้ที่พักอาศัยก็อนุโลมกับการให้ที่ได้กล่าวแล้วเพราะเป็นวิธีครองใจคนเหมือนกันเพราะว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับนะครับมันมี บาลีอยู่นะว่าทานโกปฏิ ปฏิทานังหรือว่าไม่แน่ใจนะครับก็คือผู้ให้เนี่ยนะย่อมได้รับการให้ตอบนะหรือว่าเอ่ออีกอันนึงนะที่ผมจำใส่ใจตลอดเลยเนี่ยก็คือสัพพะทานังธรรมะทานังชินาตินะถ้าเกิดว่าเราไม่มีทรัพย์สินจะให้เนี่ยนะสัพพะทานังธรรมะทานังชินาตินะให้อะไรก็ไม่สู้ให้ธรรมะนะให้ธรรมะก็คือให้ให้ความคิดนะให้อะไรดีๆที่ทำให้คนเนี่ยคิดได้เนาะอ่าก็หวังว่าจะชอบนะครับนะในเรื่องของการให้นะครับอ่านไปทั้งหมดเนี่ยสาม อี พี เนาะสิบห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดเดี๋ยวต่อไปจะมาต่อกันที่สังคหวัตถุข้อที่สองซึ่งสำคัญมากแล้วเนี้ยนะผมน่าจะโดนด่าเต็มๆเลยก็คือเรื่องของปิยวาจานะวาจาอาจเป็นที่รักนะซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามต่อใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบครับสวัสดีครับ